สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะสำหรับแผนกวิชาธุรกิจการบินวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตค่ะดิฉันนางสาวสุทธิสาทรงศรีค่ะเป็นหัวหน้าแผนกวิชาธุรกิจการบินของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะที่ได้เป็นอาจารย์พิเศษนะคะเข้ามาร่วมสอนนะคะในรายวิชา TOEIC 1สำหรับนักศึกษาในแผนกวิชาธุรกิจการบินค่ะโอกาสนี้ขออนุญาตยินดีต้อนรับท่านอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะขออนุญาตให้อาจารย์ได้แนะนำตัวค่ะ
ครับผมประกอบอุดมศิริโภคใสนะครับปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของบริษัทการบินไทยครับในตำแหน่ง Royal First Class ครับแล้วก็ก่อนทำงานการบินไทยทำงานที่สายการบิน China Airlines ครับไทย China Airlines 4 ปีการบินไทยมา 27 ปีครับผมยาวไหมครับเยอะนะครับ
ค่ะ 27 ปีบวก4ปีนะคะค่ะ
ครับผมแล้วก็จบการศึกษานะครับจากคณะศิลปศาสตร์ที่มหานิด้านะครับผมปริญญาโท
ค่ะ
ในสาขาวิชาภาษาอังกฤษและการสื่อสารจบปริญญาตรีจากคณะครุศาสตร์จุฬาครับเอกภาษาอังกฤษครับแล้วก็เกียรตินิยมอันดับ2ด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะนะคะก็วันนี้ทางแผนกวิชาก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยนะคะที่ได้อาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาร่วมถ่ายทอดวิชาให้กับน้องๆนะคะซึ่งอาจารย์ก็เป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการของธุรกิจการบินนะคะด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานนะคะ
ครับผม ครับ
ประเด็นแรกนะคะวันนี้จะขออนุญาตแลกเปลี่ยนกับอาจารย์นะคะในส่วนของการจัดการเรียนการสอนในวิชา TOEIC 1เนี่ยค่ะอาจารย์เน้นตรงสมรรถนะตรงไหนบ้างที่เน้นให้กับเด็กๆในรุ่นนี้ค่ะ
อ๋อครับเด็กๆจะเมื่อจบวิชานี้แล้วเด็กๆจะต้องสามารถอ่านประโยคแล้วสามารถวิเคราะห์ว่าประโยคยังขาดอะไรนะครับเราต้องเติมอะไรไปในประโยคมี adjective แล้วหรือยัง adjective แล้วต้องเติมอะไรลงไปสามารถวิเคราะห์ประโยคให้ได้ตีโจทย์ให้พอวิเคราะห์ประโยคได้ปุ๊บเราก็สามารถเลือกคำมาเติมได้เลยโดยที่ไม่ต้องอ่านประโยคทั้งหมดก็ได้หรือไม่ต้องแปลเลยก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งก็เป็นเทคนิคนะคะในการที่จะทำข้อสอบเนื่องจาก
ใช่ครับ
TOEIC เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญสำหรับการเป็นใบเบิกทางในการเข้าทำงาน
ใช่ใช่เป็นใบเบิกทางของทุกคนเลยที่จะต้องไปทำงานที่ในสายการบินนะครับ
นะคะ ค่ะโดยในหลักสูตรของปวสเรามี TOEIC 2 ตัวก็คือ TOEIC 1 และ TOEIC 2 ที่เด็กจะต้องเรียนนะคะซึ่งในคอร์สหน้าก็อาจจะต้องเรียนเชิญอาจารย์อีกรอบนึงนะคะเพื่อที่จะมาต่อให้กับน้องๆนะคะ
ครับ ครับผมยินดีครับ
อีกหนึ่งประเด็นค่ะอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าในส่วนของอนาคตของเด็กๆตรงนี้ค่ะในการที่จะเข้าสู่สถานประกอบการในอีก2 ปีข้างหน้าที่เขาจะสำเร็จการศึกษา Career Path หรือด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นอยู่ณขณะนี้จะมีผลกระทบหรือไม่อย่างไรอาจารย์ในความคิดของอาจารย์จะเป็นประมาณไหนคะ
อ๋อ ในเรื่องของ Ground Service นะครับนักเรียนรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่ได้เปรียบมากเลยเพราะว่าเรียนได้เรียนเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับจะมีทักษะในการสื่อสารที่ดีขึ้นและ ที่นี่ยังสอนให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ถึง Ground Service ทั้งหมด
ค่ะ
นักเรียนจะได้มีความรู้และมีทักษะในการทำงานเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีโอกาสได้ไปฝึกงานด้วยฉะนั้นนักเรียนเขาจะได้เห็นภาพรวมภาพจริงของการทำงานเลย
ใช่ค่ะ
เขาจะสามารถไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังสามารถใช้วิชาพวกนี้ไปต่อยอดในการเรียนในการทำงานอาชีพอื่น ๆ ได้อีกด้วยทั้งไปต่อปริญญาตรี
ค่ะ
หรือจะไปต่อเป็น cabin crew เป็นลูกเรือ หรือทำงานเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาครับ เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับผม
ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตร
ครับ
EP นะคะ English Program นะคะ โดยจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นหลักสูตรทวิภาคีด้วย ฝึกงานกึ่งกึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็เรียนครึ่งหนึ่งนะคะ
อ่า
สุดท้ายนี้ค่ะก็อยากจะให้อาจารย์ได้ฝากเกี่ยวกับแผนกวิชาธุรกิจการบินนะคะ หลังจากที่อาจารย์ได้มาอยู่กับเราประมาณ
ครับ
10 วันนะคะเกือบ
<laughs> ครับผม
10 วันนะคะ อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
แผนกธุรกิจการบินเป็นแผนกวิชาที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ผู้เรียนสามารถ กอบโกยและก็หาความรู้ซึ่ง ถ้าไปเรียนที่อื่นต้องใช้เวลาถึง 4 ปีแต่ที่นี่ใช้เวลาแค่
ใช่ค่ะ
2 ปี ได้ทั้งทักษะการใช้ภาษา ได้ทั้งทักษะความรู้และความสามารถในการทำงาน เห็นภาพจริงของการทำงานของ Ground Handling เลยครับ สามารถทำงานได้อย่างและยังไม่ได้ฝึกงานด้วย
ค่ะ
จะทำให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเลยครับ เป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอนครับ
ค่ะแต่ feedback จากเด็กๆก็คือบ่นนะคะเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างจะหนักอาจารย์มองยังไงคะ
ก็ ใช่ใช่มาทำงานหนักจริงเด็กเรียนหนักจริงครับเพราะว่า ground service มันกว้างมากเราต้องการให้ทุกคนน่ะเห็นภาพรวมของการทำงานของ
ค่ะ
ground service ของ ground handling ทั้งหมดเลยเมื่อทุกคนเห็นภาพรวมของการทำงานทั้งหมดเราจะได้รู้ว่าในแต่ละแผนกหรือแต่ละจุดของ ground service นั้นน่ะทำอะไรบ้างเราจะได้รู้และทำเป็นครับอันนี้คือจุดประสงค์ของเราเลย
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ขอฝากไปยังเด็กๆนะคะที่บ่น
ครับใช
เหนื่อยนะคะเนื่องจากเรามีวัตถุประสงค์ตรงนี้ที่เราอยากจะเห็นให้เขาเห็นโอเวอร์วิวของ ground service ทั้งหมดนะคะ
่ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องครับถูกครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะเราก็ในนามของวิทยาลัยนะคะแผนกวิชาธุรกิจการบินก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ที่ได้สละเวลานะคะมาช่วยกันพัฒนาผู้เรียนนะคะช่วยกันพัฒนาสถานศึกษาพัฒนาประเทศชาตินะคะ
อ๋อได้เลยครับยินดีครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ในรายวิชาต่อไปค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ